Così io ho il suo nome, ce l'ha WhatsApp?
Sì, ho tutto.
E allora mi lascia pure il suo nome e le mando questo filmetto da vedere.
Va bene.
Che veramente le piacerà perché...
ให้ดูผลใกล้ๆนะคะ
Adesso ti do una mano, Kita. Le mando
ดูผลมัน
il filmino.
อันนี้ก็คือก่อนที่เราจะตัดนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนนะคะ
Piacere ancora, buona giornata, mi ha fatto piacere.
Grazie, buon.
สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio นะคะ วันนี้นะคะต้าก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาดูนะคะ ต้นกระบองเพชรนะคะ เดี๋ยววันนี้จะโชว์เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะเก็บผลกระบองเพชรให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็จะชิมเป็นครั้งแรกให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าจะอร่อยยังไงนะคะ จะเป็นผลไม้จะเป็นรสชาติยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเก็บกันเลยนะคะ เดี๋ยวเตรียมถุงมือเตรียมอะไรมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะนี่นะคะถุงมือนะคะต้าก็เตรียมถุงมือมาแล้วนะคะ เพราะว่าไอ้ผลกระบองเพชรนะคะ มันจะมีหนามเล็กๆนะคะ เป็น <laughs> ถุงมือขาด ถุงมือขาดค่ะเพื่อนๆโอ้ยถุงมือขาดอ่ะไม่เป็นไร ดึงแรงเราใช้ถุงมือเก่านะคะ ถุงมือขาด ถุงมือขาดจะรอดไหมเนี่ย จะพูดถึงน้ำบ่เนี่ย เดี๋ยวใส่ก่อน โอเค ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาบันไดนะคะ เราใช้บันไดในการไต่ขึ้นมาเก็บนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ผล อันนี้เขาเรียกว่าผลกระบองเพชรนะคะ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูนะคะ อันนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูลูกใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บผลที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สีน้ำตาลแบบนี้ เราจะไม่เก็บผลสีเขียวๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราจะเอาไปเก็บไว้ที่บ้านไว้กินก็ได้นะคะ แต่เราจะเก็บแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวให้ผู้ช่วยถือกล้องแบบนี้ โอเคโคสิ เดี๋ยวเก็บนะคะ เดี๋ยวตาจะเก็บแล้วเรามีตะกร้า ส่วนตัว เนี่ยขนแบบนี้นะคะ มันถ้ามันโดนมือแล้วมันก็จะเจ็บนะคะ โอ้โห เราจะตัด เราใช้มีดตัด โอเค ได้แล้วหนึ่งผลนะคะ เดี๋ยวเก็บใส่ตะกร้า เอาไป น้ำมันแข็งมาก น้ำมันแข็งมากเลยค่ะ โอเค ได้อีกแล้วอีกหนึ่งผล มันก็ไม่หยาบเท่าไหร่นะคะ มันก็โอเคได้อยู่ได้อีกผลหนึ่งแล้วได้3แล้วนะคะ เราจะไม่เอาไปเยอะนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่กินก็เอาไว้ให้คนอื่นกินนะคะ อันนี้คือต้าจะเอาไป ทดลอง กินให้เพื่อนๆแต่ว่าน้องสาวแฟนเพื่อนทานอยู่ เดี๋ยวก็จะเอาไปฝากเพื่อน เอาขนมันออกก่อน อึ๊บ ผลมันเหมือนแก้วมังกรนะคะ แต่ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องไปดู เดี๋ยววันนี้จะชิมให้เพื่อนๆดู จะอร่อยหรือเปล่า โอเค เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราจะเอาฝั่งนี้ this way เดี๋ยวให้ดูนะคะ ให้ดู ลูกแดงมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาลูกแดงๆ โอเค ดูสินี่ ลูกมันแดงๆ น่าทานมาก <laughs> เดี๋ยวเราตัดก่อนนะคะ เดี๋ยว อุ้ยหนามมันแทงมือ โอเค แป๊บนึง อุ๊บ ดู แดงแดงแดง <laughs> ตกใจบันได อึ๊บเราใช้แบบนี้ก็ได้ ดูเนื้อข้างใน อลูติโม เดี๋ยวเก็บอันสุดท้ายนะคะ อ๋อ โอเค โอเคบาซะ ค่ะ ตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวโชว์เพื่อนๆนะคะ ดูนะคะ ลักษณะเต็มนี้เลยนะคะ เอาไป เดี๋ยวจะลองทานให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวไปดูว่าต้าจะชิมแล้วรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่บ้านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาชิมนะคะ อันนี้ก็เก็บมาได้เท่านี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆดู ลูกใหญ่มากนะคะ ก็คือ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เวลาเราไปเก็บมันก็จะมี หนามนะคะ ของกระบองเพชรนะคะ เวลามันปักเข้าไปเนี่ยโอ้เราต้องใช้ไอ้แหนบคีบออกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ก็จะเป็นผลนะคะ ของกระบองเพชรนะคะจำชื่อไม่ได้ว่าชื่อที่ภาษาอิตาลีเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้มีด เดี๋ยวเอาลูกนี้แล้วกันนะคะ ลูกใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ เดี๋ยวจะปอกให้เพื่อนๆดูนะคะ ปอกให้เพื่อนๆดู เราจะปอก เราจะผ่ากลางแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ด้านในนะคะ หลังจากที่เราผ่าแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ดูข้างในนะคะ เม็ดเยอะมากๆนะคะ แต่ว่ากลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอม กลิ่นหอม เดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็ดูน่าทานนะคะ แต่ว่าเม็ดมันก็จะเยอะหน่อยนะคะ เขา ไม่แน่ใจว่าเขากินเม็ดหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าจะลองชิมดูนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันนะคะ ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวต้าจะไม่กินเม็ดนะคะ อุ้ย <laughs> หล่น เดี๋ยวจะลองชิมดู จะเป็นยังไงเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย อ่ะ ลองชิมดูนะคะ เราไม่กินเม็ดนะคะ ลักษณะ คืออะไรเนาะ หอมนะคะ ไม่กลิ่นกินไหมคะ ออกหวานๆนะคะ ออกหวานๆ แล้วก็กลิ่นออกคล้ายๆน้ำผึ้งนะคะ มันก็จะหอมๆหวานๆนะคะ แต่ว่าเม็ดมันเยอะหน่อยนะคะ บางคนไม่แน่ใจว่าเขากินเม็ดหรือเปล่า เดี๋ยวต้องถามคนรู้จักนะคะว่า เขากินเม็ดหรือเปล่า เม็ดมันจะเหมือนกับเม็ดไอ เรียกอะไร ถ้าภาษาอีสานเรียกหมากกระทกลกเนาะ ไอที่มันเป็นลูกกลมๆนะคะ ที่ข้างในแล้วเรากินเสาวรสนะคะ ด้านในเม็ดมันจะเป็นเหมือนเสาวรสนะคะ ก็ดูแล้วนะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ต้าทานนะคะ ก็ ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อย ถ้ามันไม่มีเม็ดจะกินได้เยอะ มันก็จะเป็นกรุบๆ อร่อยนะคะ สำหรับใครที่ เห็นนะคะ ตามถนนทางนะคะ เขาก็จะกินได้นะคะ ก็เจอพี่สาวนะคะมา <laughs> ก็กินได้นะคะ ก็ อร่อยเหมือนกันนะคะ โอเค วันนี้นะคะก็ มาทานให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็อร่อยนะคะ ก็อร่อย ก็วันนี้หวังว่าคงจะไม่เป็นอะไร <laughs> หวังว่าคงจะทานได้ <laughs> ก็อัดคลิปวิดีโอนะคะก็ตอนนี้ต้าก็อยู่ที่เกาะนะคะพอดีมีคนอยู่ที่นี่เยอะนะคะ ก็มาทาน <laughs> ด้วยกันหลายๆคนนะคะ ก็เลยอัดวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ ไปเก็บนะคะ มาแล้วก็เลยกินให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย